จ้าเธอ สวัสดีจ้า ฟังน้องๆคุยกันอยู่จ้า ขอบคุณค่ะ Good morning เด้อเธอ จ้ะ ขอบคุณพี่เจี๊ยบที่มาก่อนหมู่ขอบคุณน้องอ้อย ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจ ฉันเอาดินก้นดินใส่อันรถอยู่อยู่ ฉันสิเอาไปถมมันแปลงผักใหม่ อีกจักหน่อยพุ่นละมื้อนี้กินง่ายข้าวจี่กับป่นปลาเข็ง ใส่แมงดาอู้เป็นตาแซ่บเพิ่งมากินป่นปลาเข็ง น่ากินมาก บ๊ายบายจ้า take care เด้อจ้า วิ่งลงไปดูของกับพ่อใหญ่เก่งจังเลยจ้า จะได้2 ชั่วโมงแล้วพี่ไป Good morning, good morning ย่างย่างจำมาสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่กินเรียน สวัสดีค่ะพี่จอม คิดฮอดเด้อจ้าน้องเนตรแม่นน้องเนตรน่าฮักเนาะจ้าเนาะโอ้ยเกือบมาบ่ทันขอบใจเด้อล่ะเด้อขอบใจเลยนะ <laughs> เธอก็มีแนวติดหัวจ้ะสามีว่า เอ้าก็ฉันนี่ละแนวมักฉันน่ะฉันมักแนวสี่ก็เลยว่าเอ๊ะใจอยู่ตินี่หน้าฉันอีหลีละหญิงนี่นี่ฉันสิไปจักสิเฮ็ดจังใดฉันเขาเสียหญ้าเป็นเขามาสิขับรถตัดหญ้าหัวใจสวยๆมาให้บ่เป็นหยังเลยจ้ะพี่เลี้ยนกุ้งพี่เลี้ยนเขียนภาษาลาวกุ้งก็อ่านออก เก่งแท้นอที่รักข่อยบุยพี่ตุ้มเฮ็ดอีหยังให้พี่อ้ายกิน
Oh, I got a load of timber on there I gotta get off now. Fucking the pallet jack's not here. I thought it was fucking here, and it's in the back of Drew's truck at the shop, so I didn't figure out how to get
ได้หยังกินแลงเนาะจ้ะพี่จอมบ้านเฮามื้อนี้ได้หยังกินแลงจะดี ตอนนั้นเอ้ยสอบ เอ้ยก็ได้เด้เอ้ยผ่านเอ้ยไปสองเทื่อเอ้ยผ่าน แต่ว่าอยู่นี่งามแบบตระกูลบุ้ยขอบใจจ้า สวัสดีจ้ะพี่มีนาคนสวยนะจ๊ะพี่จอมกระทัก เธอเล่าไปซื้อของก่อนเด้อ ได้จ้า ได้จ้า ขอบใจ กุ้งก็ถือเข็มแต่กุ้งจิ้มมือเขากุ้งบ่ให้เขาใกล้กุ้งกุ้งเป็นคนจั่งซั้นบาดที่นี่ ได้หยังกินแลงอ้อย โทบาเนาะจ้ะมินิโทบากับแคนาดานี่ละจ้า อันนั่งเปิดร้านอาหารจ้ะนั่งเปิดเจ้าของร้านอาหารธุรกิจเปิดร้านอาหาร เดาไปทั่ว เฮ้ยขี้เดาจะว่าได้เนาะ มาไม่ทันเธอเขียนคิ้วเลย สามีว่าเธอสั่งอีหยังมากคือหลายแท้ประสัน เว้าก็สร้างย่างก็งามขอบคุณเด้อจ้าถ้าปากแดงถ้าปากแดงคมขวัญ กินกาแฟพร้อมตั้งขางพร้อมมื้อนี้ หรือว่า เป็นจังได นี่ กระต่ายนี่ก็คือสองตัวมันจุ่มหัวกันอยู่ แนวมัก นั่นคือแนวมักจ้ะ เนี่ยกินแจ่วกับ ซาบะย่างเกลือว้าว โอ้ก็ได้ได้จ้ะ Little duck little duck เพราะว่าเป็นคนมักสีแดง สวัสดีจ้าอีหลาหัวตะฮอด โตกำแพงเพชรย้ายมากทมค่ะโอ้ยคือย้ายหลายหม่องแท้เนาะตอนนี้ก็ได้พำนักอยู่สวีเดนติบัด นี่ค่าสอบมันสิตกอยู่25เหรียญ อยู่นี่อย่าไปสอบสองเทื่อเทื่อที่สองก็ผ่าน สอบภาษาอังกฤษนี่แหละ Winter but no have snow right พี่กินนักเรียน กูก็รู้ว่าภาษาอังกฤษนะพี่เรียน แม่นเพิ่นสิว่าให้เด้อจ้า หมดทุกคนแล้วเนาะมื้อนี้แม่นบ่ คิดว่าเด้นี่ นั่งอยู่น้ำกุ้ง3 ชั่วโมงจ้าพี่ อันพี่จอมเมื่อวานเนี่ย ยามมื้อเช้า แล้วก็กุ้งก็คืนอีกตอนเนาะจ้านั่นเด้สามีกุ้งส่วนกุ้ง คือบ่ใส่คือบ่ใส่อันคือบ่ใส่อันนี้คือบ่ใส่นามสกุลน้ำพี่อาย ผกาพันมื้อนี้กินง่ายข้าวจี้ กับป่นปลาเข็ง ใส่แมงดาอู้เป็นตาแซ่บเพิ่งมากินป่นปลาเข็ง น่ากินมาก <laughs> ลูกมันก็มีมันออกลูกเด้จ้า มันออกลูกมาเด้จ้า เก่งขนาด เก่งขนาด ขอบคุณแม่เซียวมีกาแฟ coffee and cake thank you สวัสดี น้องก็เฮ็ดไปสละเอี้ยเอ้ย สวัสดี ขอบคุณค่ะพี่จอม ขอบคุณมากๆนะคะ ส่งพลังบวกครับ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคำทักทาย รู้จักกันแล้ว แล้วก็พี่คำพรเนาะจ้ะ ที่เขามาใหม่เนาะจ้ะ แล้วก็มีอีกผู้หนึ่งก็เก็บเห็ดได้หลายบ่ได้หลายแล้วเนาะ Is Daddy come? Is Daddy come? อ่อนซ่อนเงินใส่บ่คือใส่บ่คือเอาไหมเอาไหมมีกระต่ายอยู่กระต่ายสีขาวบ่
โตกำแพงเพชรย้ายมากทมค่ะ โอ้ยคือย้ายหลายหม้องแท้เนาะ ตอนนี้ก็ได้พำนักอยู่สวีเดนติบัดคนหลายๆจ้าพี่จอม ขอบใจเด้อน้องดา ไปเก็บเห็ดนำหมู่บ่ดา
ผักกาติผักกาพันบ่จ้าขอบคุณด้วยจ้าที่แวะเข้ามา ขอบคุณนะคะ คุณขอบผู้ใดถามพี่ไอติ <laughs> ถามพี่ไอติจ้า <laughs> เอาได้หยังกินแรงเหยียง ได้อะไรกินแรงจ้าสวยถ้าอยู่จังสิ10 โมงนางไปใส่น้อลูกไผ่นี่น้องมือนี้ลูกไผ่ไปใส่คือว่าสิหยุดบ่ได้ไปอยู่สวัสดีกับพี่เมนาบ่ได้ไปอยู่สวนได้เนี่ยมื้อนี้อยู่ในเฮียน มันครึมก็เลยบ่ได้ไปใส่ก็เลยทาปากแล้วก็เนาะขอบใจเด้ออ้อย เพียน
มาจากอายุส่ำกัน อยู่แคนาดาคือกัน บุพชาตินี่ล่ะชื่อเพิ่นม่วนม่วน เธอร้านอาหารเธอชื่อว่าหยัง
ว่าสิไอ้นี่หน้าพี่กินนาเรียนยังสวยคักเด้อหญิงเธอไปเบิ่งโลดขนาดเราป่านนั้นแล้วเรายังสวยไอ้ตาถึง ดูแลเจ้าของพักผ่อนเด้ออ้อย ปิ้งพุ่นน่ะสวัสดีตุ้มว่าซั่นพี่กินนาเรียนทักทายพี่ตุ้มนะจ๊ะเนาะสวัสดีพี่กินนาเรียนเนาะจ๊ะเนาะสวัสดีเอ้ยขอบสบายดีค่ะ ขอบใจหลายๆที่มาส่งข่าวได้ยินฉันสัตว์อยู่แม่นบ่เหยียง โอเคบ่โอเคอยู่ฉันเห็นไมโครโฟนติงนิบๆ
ลาวว่าเฮ็ดอยู่ เฮ็ดอยู่สวีเดนหลายคัก
มันก็เขียนง่าย หญิงเธอแกกินปลาอีหยัง กินนำแน่ สวัสดีนะการ What happened? มีนานะจ๊ะ พี่มีนาก็ยังแข็งแรงนะจ๊ะ เพิ่นก็เฮ็ดผลหมากละไม้ไป กุ้งเบิ่งอยู่เด้อจ้า กวนหมากแอปเปิล บุ้ยหยัง ปากสีปากนี่ติ หรือว่าบุ้ยกระต่าย <laughs> บุ้ยหยังเหยียง บุ้ยคือ
ที่ละสันเธอ แม่นบ่ สิเว้าสู่ฟัง สงกรานต์ก็บ่ได้เล่นนำหมู่
นั่งอยู่ในเฮือนเนี่ย เหี่ยแตกเหี่ยแตนเด้อจ้ากุ้งน่ะ สัญญาณหาย ฮึ กระต่ายใหญ่ออกลูกเห็นบ่นี่ สองตัว นี่ก็ออกสองตัว กระต่ายออกลูก